สวัสดีท่านผู้เจริญทั้งหลายพบกับผมในช่อง zystem นะฮะมาเรื่องของคุณนารากันหน่อยที่ตอนนี้เกิดปัญหาใหญ่ถึงขั้น YouTube จะถูกลบจะถูกปิดช่องภายใน สามสิบ วันนี้ และยังมีเรื่องรัฐบาลเนี่ยพยายามกดดันคุณนารา มันก็เลยโยงไปถึงเรื่องช่วงนี้รัฐบาลค่อนข้างภาพลักษณ์เสียมากเลยอาจจะกู้ภาพลักษณ์หรือเปล่า และเรื่องนี้อาจจะโยงไปถึงอนุทินด้วยเดี๋ยวมาเจาะลึกกัน เรื่องเริ่มต้นเนี่ยก็คือเตียงผู้ป่วยนี่เอง คุณนาราเนี่ยเข้าไปช่วยเหลือเข้าไปทำเตียงเข้าไปบริจาคเพื่อซื้อเตียงเนี่ยเข้าไปทำในที่ที่หนึ่งพอทำเสร็จตอนนั้นเขาก็ได้อัพคลิปคลิปหนึ่งลงไปผ่านไปไม่นานอยู่ๆคุณนาราก็ออกมาอธิบายในไลฟ์นะบอกว่ามีคนโทรมามากดดันบอกว่าให้ลบคลิปคลิปนั้นคลิปที่ช่วยเหลือผู้ป่วยเรื่องเตียงเนี่ยแหละคุณนาราก็คิดว่าตัวเองจะไม่ลบเพราะว่าในเมื่อเราก็เปิดความจริงให้คนเห็นเขาก็มองว่ามันคือการเปิดความจริงแล้วถ้าจะมาไม่ให้คนพูดความจริงแบบนี้มันก็ไม่ถูกถามว่ากลัวไหมเขาก็กลัวแต่คือต้องทำแบบนี้อะไรแบบนั้นทีนี้เรื่องนี้มันก็โยงไปถึงเน็ตไอดอลท่านหนึ่งเหมือนกันคุณพิมรี่พายก็ออกมาอธิบายว่าเจอในลักษณะคล้ายๆกันในไลฟ์ของเขานะคุณพิมรี่พายก็บอกว่าก่อนหน้านี้เหมือนกันเขาพยายามจะช่วยเหลือเตียงผู้ป่วยพอตอนเข้าไปเนี่ยแรกๆก็โดนให้ออกมาพยายามโดนหน่วยงานเนี่ยกดดันให้ออกเขาก็เลยอุตส่าห์เปลี่ยนคนเข้าไปเพื่อจะได้ไม่คิดว่าเป็นคุณพิมรี่พายก็โดนออกอีกโดนออกอีกไปเรื่อยๆจนสุดท้ายต้องล้มเลิกไปเขาก็เลยมองว่าถ้าสมมุติตอนนั้นเขาทำแล้วคนหลายๆคนก็คงจะได้เตียงตรงนั้นไม่ต้องนอนข้างทางทีนี้มีเรื่องที่มันเชื่อมโยงกันก็คือ YouTube ของคุณนาราจะโดนปิดภายในสามสิบวันถัดไปนี้หลังจากนั้นก็จะปิดไปเลยเขาได้โพสต์ผ่าน Facebook ของเขาว่าจะโดนปิดหลายๆคนก็ให้กำลังใจแล้วก็เข้าไปติดตามในช่องใหม่เพราะว่าเขามีการเปิดช่องใหม่เดี๋ยวมาอธิบายตรงนี้ทำให้คนในทวิตหลายๆคนก็พยายามช่วยแชร์หลายๆคนก็มองว่าเรื่องนี้อาจจะเกี่ยวกับรัฐบาลหรือเปล่าเกี่ยวกับเรื่องเตียงแล้วรัฐบาลอาจจะไปกดดัน YouTube ไปให้ YouTube ประเทศไทยหรือ YouTube สาขาต่างประเทศบังคับแบบนี้หรือเปล่าทั้งที่แบบนี้มันไม่สมควร อาจจะถูกมองเป็นแบบนั้นได้แต่ความจริงหลายๆเรื่องมันเป็นความเข้าใจผิดประเด็นนี้แหละสำคัญที่ผมไม่อยากให้ใครเข้าใจผิดเพราะว่าปกติเนี่ย YouTube ไม่ได้บล็อกใครไม่ได้แบนใครง่ายๆหรือแบนบัญชีไหนง่ายๆต้องทำผิดกฎจริงๆผิดกฎที่ YouTube เนี่ยเขียนไว้จริงๆและถ้าจะบอกว่าเออประยุทธ์สั่งรัฐบาลสั่งให้ YouTube สาขาไทยสั่งให้ YouTube บริษัทแม่เนี่ยลบตรงนี้หรือว่าแบนบัญชีนี้เนี่ยทำยากมากถ้ามันไม่ผิดกฎจริงๆแล้วมันเกิดจากอะไรมันต้องมีคนไปรายงานแล้วเรื่องเหล่านั้นเนี่ยมันเชื่อมโยงกับกฎของ YouTube ถึงได้โดนซึ่งผมเชื่อว่าเรื่องนี้คุณนาราน่าจะรู้อยู่แล้วว่ามันเกิดจากอะไรเกิดอะไรขึ้นแหละแต่ก็แค่ให้ไปติดตามช่องใหม่แต่คนบางคนก็อาจจะเข้าใจผิดเรื่องของรัฐบาลอะไรแบบนั้นแต่ความจริงคุณนาราก็ได้ออกมาพูดถึงเรื่องนี้ในช่องใหม่เขาเปิดช่องใหม่แล้วก็อธิบายเรื่องของเว็บพนันเพราะแต่ก่อนในอดีตเนี่ยก็เป็นข่าวเหมือนกันเป็นข่าวที่หลายๆสื่อก็ตีข่าวว่าคุณนาราโดนข้อหาโดนตำรวจออกหมายเรียกเรื่องของการโฆษณาเว็บพนันเขาก็ได้อธิบายในคลิปนั้นในคลิปใหม่คลิปแรกเนี่ยเขาก็บอกว่ามันไม่ดีแล้วในอดีตที่เขารับเนี่ยก็มีเหตุผลบางอย่างที่เราก็ต้องไปดูที่คลิปไปติดตามที่คลิปของเขาทีนี้เรื่องเว็บพนันอย่างที่เคยอธิบายไปว่ามันอาจจะทำให้ชีวิตย่ำแย่หลายๆคนเนี่ยครอบครัวลำบากครอบครัวแตกแยกเพียงเพราะเรื่องเว็บพนันหลายๆคนเนี่ยเก็บชีวิตสะสมความมั่นคงมาถึงอายุสี่สิบอย่างเงี้ยพอเล่นพนันกลับไปย้อนกลับไปถึงยี่สิบต้องไปเริ่มใหม่หลายๆคนเครียดต้องไปปลิดชีพตัวเองอะไรแบบนั้น ซึ่งตัวผมเองเนี่ยจริงๆอยู่ในกลุ่มของ Facebook กลุ่มที่ชื่อว่ากลุ่มคนอยากเลิกเล่นการพนันอะไรแบบนั้น ในนั้นเนี่ยก็มีคนที่คอยแชร์เรื่องราวของตัวเอง พยายามหาคำตอบพยายามหาคนมาช่วยให้ตัวเองเลิกเล่นการพนัน ซึ่งผมไม่ได้ว่าเล่นอยู่แล้วเราจะเลิกเล่นไม่ใช่ แต่คือผมก็เข้าไปศึกษานั่นแหละว่าคนเป็นยังไง แล้วก็คอยให้คำตอบเป็นบางครั้งบางคราวก็ว่ากันไป ซึ่งก็ดูจากประสบการณ์หลายๆคนก็คือแบบเสียแล้วก็อยากได้คืนเสียแล้วอยากได้คืน พอเสียเยอะมันก็คูณคูณมากขึ้นก็โปะเงินก้อนยิ่งใหญ่มากขึ้น มันก็เป็นเรื่องที่ไม่ดีนั่นแหละ คุณนาราก็อธิบายไปแล้วแต่ในส่วนของคุณนาราก็เน้นก็คือโฆษณาเรื่องของออนไลน์ถูกไหมฮะ แต่คือบางอันก็ไม่ใช่แบบพนันตรงๆ เป็นแบบเกม เดี๋ยวนี้ก็แฝงมาในรูปแบบเกมนะฮะ ให้เราเข้าใจว่ามันก็คือเกม แล้วก็จะได้ให้คนเข้าไปเล่นชักชวน จริงๆก็คือการใส่เงินเข้าไปพนันนั่นแหละ เป็นเกมต่างๆ ซึ่งแอปเหล่านี้เกมเหล่านี้ก็คือมาจากจีน บ้างก็มาจากคนจีนที่ไปทำธุรกิจการพนันที่กัมพูชา แล้วก็ส่งตรงเข้ามาในไทยอะไรแบบนั้น แต่ถึงยังไงมันก็ผิดกฎหมายอยู่ดีต่อให้เป็นเกม แต่คือถ้ามันเกี่ยวข้องกับการใช้เงินเข้าไปเดิมพันเนี่ยก็ผิดทีนี้ถ้าแปลง่ายๆก็คือก่อนหน้านี้ช่องคุณนาราไม่ได้มีปัญหาถึงจะโฆษณาเรื่องเว็บพนันอะไรแบบนั้น แต่อยู่ๆพอมันมีบังเอิญเรื่องของเตียงผู้ป่วยเนี่ยแหละ ก็เริ่มมีคนไปจับจุด หาจุดที่มันผิดกฎ YouTube จริงๆ เข้าไปเล่นเข้าไปรายงานอะไรแบบนั้น ทำให้คุณนาราก็เลยโดนพอดีในช่วงนี้ ภายใน สามสิบ วันจะโดนปิดอะไรแบบนั้น มันก็อาจจะโยงว่าเกี่ยวข้องได้ แต่คือจะบอกว่าเกี่ยวกับเตียงผู้ป่วยเกี่ยวกับรัฐบาลไปบังคับโดยตรงเนี่ยไม่น่าใช่แต่มันนั่นแหละฮะเกี่ยวข้องกับเรื่องพวกนี้เกี่ยวข้องกับเรื่องของกฎ YouTube อะไรแบบนั้น แล้วอย่างที่เคยบอกไปว่า YouTube ไม่ได้ลบบัญชีใครง่ายๆ เพียงเพราะว่ามีคนไปรายงานเยอะ อย่างเช่นสมมุติผมพูดเรื่องรัฐบาลไม่ดีให้คนไม่พอใจคนที่ชื่นชอบรัฐบาลไม่พอใจก็รายงานช่องผมแสนคนอ่ะสมมุติแสนคนรายงานบอกว่าเนี่ยผมไปพูดเหยียดหยามรัฐบาลทำให้รัฐบาลไม่โอเค YouTube ก็ไม่ลบเพราะมันไม่ได้ผิดกฎ YouTube เพราะเรื่องนี้มันเป็น free speech ก็คือแบบผมมีอิสรภาพในการพูดเรื่องพวกนี้การวิจารณ์รัฐบาลเป็นเรื่องพื้นฐานที่ทุกคนควรทำมันจะกระตุ้นให้รัฐบาลทำงานดีมากขึ้นอะไรแบบนั้น แต่ถ้าสมมติอีกกรณีหนึ่งผมทำผิดกฎ YouTube อย่างเช่นเรื่องลิขสิทธิ์อ่ะผมมาสอนให้ทุกๆคนไปโหลดโปรแกรมที่มันเป็นลิขสิทธิ์โหลดแบบฟรีแล้วก็ไปโกงมันอย่างเช่นโหลด crack พวกโปรแกรมต่างๆที่มันเป็นโปรแกรมต้องเสียตังค์โปรแกรมทางบริษัทต่างๆเนี่ยคนรายงานแค่คนเดียวผมโดนเลยนะมันจะต่างกันเมื่อกี้คนรายงานเป็นแสนเป็นล้านถ้าไม่ผิดกฎไม่มีค่าแต่ถ้ากรณีนี้เนี่ยคนรายงานแค่คนเดียวผมโดนทันทีอะไรแบบนั้นและถ้ามีคนรายงานไปแล้วเนี่ยผมผิดจริงภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงผมโดนเลยนะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็จะเป็นอุทาหรณ์ให้กับยูทูบเบอร์ท่านอื่นๆที่จะรับโฆษณาการพนันฮะถึงโอเคแหละบางทีมันอาจจะโอเคมันได้เงินอะไรแบบนั้นแต่คือพูดถึงอนาคต มันไม่คุ้มและรวมถึงว่าคนอื่นที่จะเล่นตามไปกินจริงๆถ้าสมมติเป็นเด็กเลยอะไรแบบเนี้ยมันก็ไม่ค่อยดีนะจริงๆอยากแนะนำว่าไม่ทำจะดีกว่าแล้วก็ไม่ค่อยคุ้มถ้าโดนปิดช่องขึ้นมาต้องเริ่มใหม่กันเหนื่อยพอสมควรเรื่องนี้ก็เลยอยากอธิบายให้ทุกๆคนทราบว่าจริงๆมันไม่ได้ความผิดของยูทูบเบอร์ไทยยูทูบเบอร์ต่างประเทศยูทูบเบอร์บริษัทแม่ใดๆแต่คือเรื่องราวพวกนี้มันต้องเข้าข่ายกฎ YouTube YouTube เนี่ยใช้คนจริงๆเข้ามาตรวจนะแล้วก็ดูว่ามันเข้ากับกฎตัวไหนตัวไหนบ้างอะไรแบบนั้นแล้วต่อมาเรื่องของรัฐบาลที่ช่วงนี้รัฐบาลเร่งเชิงรุกมากเพราะว่าเอาจริงๆตอนนี้ภาพลักษณ์ของรัฐบาลเสียมากดูแย่มากในมุมประชาชนก็ดูไม่ดี ในมุมคนต่างชาติในมุมของระหว่างประเทศก็ดูไม่ค่อยโอเค เพราะว่าการจัดการการจัดสรรเนี่ยไม่ค่อยดีโดยเฉพาะระบบสาธารณสุขที่ในยุคโควิดปัจจุบันเนี่ยถือว่าจัดสรรไม่ดี ประชาชนก็ไม่โอเค คนที่นอนข้างถนนอะไรแบบนั้นเสีย กลายเป็นว่าบางเรื่องบางครั้งมีเอกชนเข้ามาช่วยใช่เอกชนเข้ามาช่วยแต่ ถ้าเอกชนจะมาช่วยต้องมีรัฐบาลควบคู่ไปด้วยนะฮะรัฐบาลต้องทำคู่กับเอกชนให้ดูเหมือนว่าเอ้ยรัฐบาลมีส่วนนะอะไรแบบนั้น แต่ถ้าในมุมของประชาชนล่ะ ประชาชนเป็นเอกชนจริงแต่เป็นประชาชนธรรมดาที่ อยากไปทำเฉยๆอ่ะทีนี้อันเนี้ยเป็นปัญหา เพราะว่าคุณไม่ได้เอารัฐบาลเข้าไปเกี่ยวข้องเข้าไปช่วยเหมือนของคุณนารา คุณนาราก็ทำคลิปถูกไหมฮะแล้วก็เข้าไปช่วยเหลือแบบนั้น อันนั้นไม่มีรัฐบาลเข้าไปเกี่ยว มันจะทำให้รัฐบาลภาพลักษณ์เสียตรงที่ว่าอ้าวประชาชนช่วยกันเองละ แล้วกระทรวงสาธารณสุขไปไหนล่ะ เรื่องนี้ผมก็เลยพยายามจะโยงว่าอนุทินเกี่ยวหรือเปล่า เพราะว่ามันอาจจะส่งผลต่ออนุทิน แล้วอนุทินอาจจะเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าพยายามกดดันให้ต้องมีรัฐเข้าไปเกี่ยวข้อง เพราะอะไร เพราะว่าเรื่องนี้มันเกี่ยวข้องกับสาธารณสุขโดยตรง และมันส่งผลเสียต่ออนุทินยังไง ส่งผลเสียต่ออนาคตการเลือกตั้งไงฮะ พอภาพลักษณ์ว่าอ๋อสาธารณสุขไม่ดีในยุคนี้ ต่อไปคนก็อาจจะไม่เลือกอนุทินแล้วพรรคของอนุทินอาจจะคนเลือกน้อยลงอะไรแบบนั้น ผมก็เลยมองว่าอนุทินจะพยายามกู้ตรงนี้หรือเปล่า ก็ไม่รู้อันนี้เป็นการคาดเดาเป็นการวิเคราะห์เฉยๆ แต่ก็นั่นแหละฮะคุณอนุทินทำแบบนี้ด้วยตัวเขาเอง เขาพยายามจะเลือกวัคซีนซีโนแวคแทนที่จะเลือกให้มันครอบคลุมไม่จำเป็นต้องเจาะจง แต่ก็นั่นแหละฮะมีปัญหาของเขาแล้วก็ยังมีเรื่องอื่นอีกที่รัฐบาลเล่นเชิงรุกที่หลายๆคนพูดถึงก็คือสิทธิเสรีภาพในการพูดในออนไลน์ มีคนส่งเรื่องเนี่ยมาทางหลังไมค์ให้กับ Facebook ของผมในเพจของผมเนี่ยเรื่องของการบล็อก IP ตอนแรกผมไม่ได้รู้ข่าวนี้นะฮะคนก็ถามเรื่องของการบล็อก IP ว่าเฮ้ยรัฐบาลบอกว่าจะบล็อก IP มันเป็นไปได้หรือเปล่า ผมก็ตอบคำถามไปแล้วก็ไปหาข้อมูลมาพบว่าเฮ้ยจริงๆว่ะเขามีข่าวว่าเขาจะบล็อก IP จริงๆ ซึ่งมันเป็นเรื่องใหญ่มากนะ อันนี้เท่าที่ไปดูมาเป็นกฎฉบับใหม่ที่ว่าใครที่โพสต์ข้อความหรือสื่ออะไรทำให้ประชาชนหวาดกลัว จะต้องโดนบล็อก IP ก่อนหน้านี้ก็แบบอาจจะโดนคดีโดนปรับอะไรแบบนั้น แต่อันนี้คือมีเพิ่มมาอีกนะ หนักขึ้นดูแบบเล่นเชิงรุกมากขึ้น ผมก็เลยจะมาอธิบายให้เข้าใจตรงนี้ว่าจริงๆ สมมุติรัฐบาลจะบล็อก IP จริงๆเนี่ยผมว่าเป็นไปได้ยากหรืออาจจะแทบเป็นไปไม่ได้ เพราะว่าอะไร เพราะว่าทุกวันนี้เนี่ย IP มันเต็มแล้ว ที่พูดถึงหมายถึง ไอ พี วี สี่ นะฮะ เดี๋ยวนี้มันมี ไอ พี วี สี่ ที่ใช้ควบคู่กับ ไอ พี วี หก ถูกไหมฮะ แต่ ไอ พี วี สี่ คือสิ่งที่จำเป็นที่สุดที่ยังต้องมีอยู่ อธิบายคร่าวๆก็คือว่า IP ของเราที่เราใช้อยู่ ไอ พี วี สี่ เนี่ยหมดไปตั้งแต่ สิบ ปีก่อน ก็คือปี สองพันสิบเอ็ด สิบ ปีพอดีนะฮะ ปี สองพันสิบเอ็ด เนี่ย ไอ พี วี สี่ หมดโลกไปแล้ว เพราะว่ามันมีจำนวนจำกัด ทีนี้อาจจะมีคำถามว่าอ้าวแล้วเราใช้อะไร เรามีใช้ได้ยังไง ที่เรามีใช้กันเนี่ยเพราะว่าเราใช้แบบรวม สมมุติยกตัวอย่างเมื่อสมัยก่อน สิบ กว่าปีก่อน IP ยังปกติดีเนี่ย แต่ละบ้านแต่ละบ้านก็จะมีเราเตอร์ของตัวเองอยู่ไหม จะมีหนึ่ง IP หนึ่ง IP อย่างเงี้ยเราเตอร์ก็จะแยกออกมาว่าทุกๆคนที่เชื่อมต่อกับเราเตอร์ในบ้านหนึ่ง IP ทุกๆคนก็จะมีจุดหนึ่งจุดสองจุดสามจุดสี่ สี่เครื่องถูกไหมฮะสี่เครื่องนี้สุดท้ายก็ต้องมารวมที่เราเตอร์เดียวก็คือหนึ่ง IP ถูกไหมฮะ IP จะ แปดจุดสามจุดหนึ่งจุดหนึ่ง ก็ได้ก็จะเป็น IP หนึ่งที่ส่งเข้าไป แต่ทีนี้ยุคนี้มันต่างกันฮะ ยุคนี้ก็ไม่ใช่แบบว่าบ้านหนึ่งจะหนึ่ง IP แล้ว แต่คือมันจะเปลี่ยนจากเดิมก็คือเป็นหมู่บ้านทั้งหมู่บ้าน อันนี้ยกตัวอย่างให้เข้าใจง่ายนะ หมู่บ้านหนึ่งหมู่บ้านอาจจะมีบ้านสักสิบหลังยี่สิบหลัง ใช้ IP เดียวกันแล้ว ก็แปลว่าอาจจะมีชุมสายที่ที่หนึ่งที่เสาหนึ่งแล้วเสาเนี้ยก็จะจัดการความเป็นส่วนตัวของแต่ละเราเตอร์แต่ละเราเตอร์แต่สุดท้าย ทุกๆคนในบ้านสิบหลังเนี้ยใช้ IP เดียวกันเดะนะฮะ แต่ถูกแยกออกมาแบบนี้ไงฮะ กลายเป็นว่าเราเหมือนเป็นบ้านเดียวกัน แต่เราใช้ออกมาแยกเป็นบ้านเป็นบ้าน ซึ่งวิธีแบบนี้เป็นเพราะว่าอย่างที่บอก IP หมด แล้วเขาต้องจัดสรร IP ตรงนี้ให้ทุกๆคนสามารถเข้าถึงได้ แล้วก็ให้ประหยัดมากที่สุดแหละ ทีนี้ถ้าถามว่าถ้าเราอยากได้ IP ส่วนตัวล่ะ เราทำได้ไหม เราทำได้นะ ไม่ใช่ว่า IP จะหมดจนไม่เหลือ มีเหลือแต่เขาพยายามจัดสรรแล้วก็แบ่งส่วนที่เหลือเนี่ยเก็บไว้เก็บไว้เพื่อเพื่อขายฮะ เครือข่ายก็จะมีจอง IP ไว้แล้วก็ขายสำหรับใครที่อยากได้ IP ส่วนตัวเนี่ยก็ซื้อได้ราคาประมาณ สองร้อย บาทถึง ห้าร้อย บาท ไปจนถึงสูงสุดพันหนึ่งฮะมันก็จะเป็นราคาของมันอย่างเช่น IP แบบสองถึงห้าร้อย ก็จะแบบ Dynamic IP ก็คือ IP ที่สลับไปเรื่อยๆ ไม่ใช่ IP รวมนะ แต่เป็น IP ที่เราของส่วนตัว แต่คือไม่ได้คงที่อีกแบบนึงคือ IP คงที่เลย IP นี้เราจองเป็นของเรา อันนั้นแพงนะหลักพันเลยอะไรแบบนั้น ซึ่งเราก็สามารถซื้อได้แต่คือคนส่วนน้อยใช้ตรงนี้ฮะคนที่ใช้ก็คือแบบบ้านต้องเทคโนโลยีสูงต้องแบบเข้าถึงกล้องเข้าถึงฮาร์ดดิสก์เป็นเซิร์ฟเวอร์เลยแบบนั้น อันนั้นโอเค แล้วถ้าแบบ dynamic ก็โอเคเหมือนกันเพียงแค่เราต้องใช้แบบ ดี ดี เอ็น เอส อ่ะก็คือแบบไปปรับเปลี่ยนคืออันนี้ซับซ้อนผมก็ไม่อธิบายเยอะแล้วกัน ไว้อนาคตทีนี้ถ้าตามที่ผมร่ายมาตั้งยาวเมื่อกี้มันหมายความว่ายังไงที่เขาจะบล็อก IP ไม่ได้ หมายความว่าแบบนี้เนี่ยเขาจะบล็อก IP เราไม่ได้แล้ว ถ้าจะพูดว่า IP อย่างเดียวนะ เพราะว่าอะไรเหมือนเมื่อกี้ฮะสิบบ้านบ้านสิบหลังเนี่ยใช้ IP เดียวกันหนึ่งหมู่บ้านหรือบางทีอาจจะแบ่งเป็นอีกแบบบ้านห้าสิบหลังใช้ IP เดียวอย่างเงี้ยถ้าสมมุติเขาบอกเขาจะบล็อก IP นั่นแปลว่าบ้านห้าสิบหลังนี้จบนะฮะเพราะว่าบ้านห้าสิบหลังเนี้ยใช้ IP วงใน ซึ่ง IP วงในมันบล็อกไม่ได้ มันไม่ได้เข้าถึงโลกภายนอกมันไม่สามารถบล็อกได้นั่นแปลว่าต้องบล็อก IP หลัก IP ที่เข้าไปถึงโลกภายนอก บ้านสิบหลังนี้ซวยนะฮะถ้าบ้านที่ใช้รวม ผมก็เลยมองว่าถ้าจะบล็อก IP ตามที่เขาเขียนจริงๆเนี่ยเป็นไปไม่ได้หรือเป็นไปได้ยากมาก ผมก็เลยมองว่าก็คงเวลาจะบล็อกก็คงจะบล็อกผ่านเครือข่ายนั่นแหละโดยหมายเลขอินเทอร์เน็ต อย่างเครือข่ายเนี้ยเรามีหมายเลขอินเทอร์เน็ตแบบ หนึ่งศูนย์ห้าห้าห้าหกศูนย์ อะไรเงี้ยแต่ไม่ใช่ชุด IP นะหมายถึงหมายเลขอินเทอร์เน็ตที่เราจดทะเบียนกับเครือข่ายบล็อกผ่านเครือข่ายแบบเนี้ยได้แน่นอนเขาก็จะบล็อกว่าอ่าบ้านหลังเนี้ยใช้ตัวเนี้ยห้ามเข้าถึงอินเทอร์เน็ตเลย จะตัดการเชื่อมต่อเรา ทีนี้มันก็มีปัญหาอีกตรงเนี้ยตรงที่ว่าถ้าเขาสั่งเครือข่ายให้บล็อกเนี่ยกลายเป็นว่าเครือข่ายต้องเสียลูกค้าไปคนหนึ่งแล้วเราอาจจะต้องไปสมัครเน็ตใหม่ได้อะไรแบบนั้นอีก นั่นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่แน่นอนแหละสุดท้ายเครือข่ายก็ต้องทำตามกฎหมาย แต่เอาจริงๆเนี่ยมันก็มีทางแก้หลายทาง ทางแก้ก่อนที่จะถูกบล็อก อย่างเช่นโพสอะไรสุ่มเสี่ยงเนี่ยก็ต้องใช้ วี พี เอ็น หรือใช้ IP อื่นเนี่ยเราไปเชื่อมกับ IP อื่นให้ IP อื่นเนี่ยโพสให้เรา อันนี้ก็คือแบบ วี พี เอ็น ที่เราใช้ใช้กันหลายคนก็คงรู้จักแล้ว แบบนั้นเนี่ยเขาจะตรวจจับ IP ต้นทางไม่ได้ นอกจากบริษัทนั้นอาจจะแบบติดต่อกับรัฐบาลคุยกันได้ รัฐบาลไปขอเลขที่ IP ที่ใช้อันนี้ก็เป็นไปได้แต่คือก็จะยากขึ้นอะไรแบบนั้น หรือถ้าสมมุติหลังจากโพสต์ไปแล้วโดนแบนเลข IP นี้แล้ว หรือโดนแบนผ่านเครือข่ายทำให้เราใช้ไม่ได้แล้วเนี่ยก็มีวิธีหนึ่งก็คือโทรศัพท์ไงครับโทรศัพท์มือถือก็เราของเรามี IP หนึ่งซึ่งก็ก็เอาเนี้ยทำยากแล้วถ้าเป็นโทรศัพท์มือถือบล็อกตาม IP ก็ไม่ได้เหมือนกันเพราะโทรศัพท์มือถือ IP ก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆเป็น Dynamic IP นั่นแหละผมก็คิดว่าตรงนี้ก็คงจะทำไม่ได้ สุดท้ายก็ต้องอีหลอบเดิมฮะ ก็คือไปติดต่อเครือข่ายให้บล็อกเบอร์เบอร์นี้ไปเลย ให้เบอร์เนี้ยห้ามเข้าถึงอินเทอร์เน็ตอะไรแบบเนี้ย ทีนี้บางคนที่เข้าใจเรื่องอินเทอร์เน็ตอาจจะสงสัยว่าอ้าวแบบนี้เขาก็บล็อก ไอ พี วี หก ก็ได้ เพราะว่า ไอ พี วี หก เนี่ยมันไม่ใช่แบบใช้ส่วนรวมไม่ใช่รวมกันนะ เพราะ ไอ พี วี หก มันเยอะมาก เขาจะสั่งบล็อกก็ได้ บล็อกไม่ให้ใช้เลย ก็ทำได้เหมือนกัน แต่คือประเด็นคือ ไอ พี วี สี่ ทุกวันนี้มันใช้ควบคู่กับ ไอ พี วี หก นะ เราไม่สามารถใช้ ไอ พี วี หก stand alone อย่างเดียว เพราะว่าหลายๆเว็บไม่ได้รองรับ ไอ พี วี หก ไงฮะ หลายๆเว็บรองรับ ไอ พี วี สี่ เว็บส่วนใหญ่คือทั้งหมดในโลกเนี่ยต้องรองรับ ไอ พี วี สี่ อยู่แล้ว แต่คือ ไอ พี วี หก มันมาใหม่ ที่รองรับ ไอ พี วี หก เป็นบริษัทใหญ่ๆ เว็บที่ใหญ่ๆ Google Facebook YouTube อะไรพวกเนี้ยก็จะรองรับ ไอ พี วี หก แต่บางเว็บไม่ไงฮะ นี่คือปัญหาถึงต้องใช้ควบคู่กันไป ทีนี้บางคนอาจจะถามว่าแล้ว IP คืออะไร จริงๆ IP พวกเนี้ยคือรหัสประจำตัวของเราที่เราจะเข้าถึงอินเทอร์เน็ต ใครที่ไม่มีรหัสประจำตัวตรงเนี้ยจะเข้าถึงอินเทอร์เน็ตไม่ได้ เพราะว่าสื่อสารกับเขาไม่ได้ ก็เลยไม่สามารถเปิดสู่โลกภายนอกได้ ต้องเป็น IP ที่เป็นโลกภายนอกนะ ไม่ใช่ IP ภายใน เพราะฉะนั้นการที่เราจะออกไปข้างนอกเพื่อไปแลกเปลี่ยนข้อมูลไปซื้อไปพูดคุยอะไรก็ตามในโลกอินเทอร์เน็ตต้องมีเลขนี้ โดยอิงตามมาตรฐานของ ไอ พี วี สี่ เนี่ยก็คือเขาจะใช้เลขฐาน สอง ฐาน สอง อยู่ที่ แปด หลัก หนึ่ง หลักเท่ากับ หนึ่ง บิตนะฮะ เลขฐาน สอง หมายถึงว่ามี สอง หลักก็คือ ศูนย์ กับ หนึ่ง ถูกไหมหนึ่งหลักมี ศูนย์ กับ หนึ่ง หนึ่ง หลักมี ศูนย์ กับ หนึ่ง ก็คือมี แปด หลัก แปด หลักก็แบ่งเป็น สี่ ชุดตัวเลขนะฮะ แปด หลัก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  แล้ว แปด หลักนี้เนี่ยก็เป็นเลขฐาน สอง ถูกไหม ก็จะมีตั้งแต่ ศูนย์จุดศูนย์จุดศูนย์จุดศูนย์ คือมันจะแปลงเป็นเลขที่เรารู้อะเราเห็นอะเวลาเราเห็นเนี่ยมันก็จะเป็นเลข สี่ ชุดที่มีตั้งแต่ ศูนย์ ไปจนถึง สองห้าห้า อะไรอย่างนั้น แต่คือเลขฐาน สอง มันมี แปด หลัก เพราะว่าอะไร เพราะว่าคอมพิวเตอร์เนี่ย พวกระบบเครือข่ายอะไรพวกนี้ที่เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ มันจะไม่สามารถรู้แบบเราว่า เฮ้ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ มันรู้ไม่ได้ แต่มันรู้แค่ว่า ศูนย์ กับ หนึ่ง มันรู้แค่นั้น ทีนี้การที่มันเป็น ศูนย์ กับ หนึ่ง ก็หมายถึงเปิดกับปิด ใช่กับไม่ใช่ มันรู้แค่นั้น แล้วมันค่อยแปลงไปเป็นตัวเลขที่เราเข้าใจได้ สมมุติเราจะบอกว่าเลข สิบ เลข สิบ ถ้าเป็นเลขฐาน สอง ของคอมพิวเตอร์มันจะไม่ใช่เลข สิบ มันจะบอกว่า หนึ่ง ศูนย์ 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 หนึ่ง ศูนย์ อะไรเงี้ย ก็จะมีแค่ หนึ่ง กับ ศูนย์ นั่นแหละ แต่คือจะยาวอะไรแบบนั้น ของ ไอ พี วี สี่ จะเป็น แปด หลัก ทีนี้มันก็จะมีตันนะ ถ้า แปด หลักเต็ม ถ้าตันที่ แปด หลักก็คือ หนึ่ง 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 อะไรแบบนั้น ตันที่ สองห้าห้า นั่นแปลว่าถ้าเป็น ไอ พี วี สี่ แปลงเป็นที่เราเข้าใจตัวเลขที่เราเข้าใจมันก็คือจะมีตั้งแต่ ศูนย์จุดศูนย์จุดศูนย์จุดศูนย์ ไปจนถึง สองห้าห้าจุดสองห้าห้าจุดสองห้าห้าจุดสองห้า อะไรแบบนั้น ก็คือจุดที่มันตันแล้ว บ้านเราก็ถ้าเป็นพูดถึงในวงเครือข่ายแลนในบ้านเราเนี่ย ก็คือเฉพาะในบ้านที่เราใช้กันให้รู้จักกันภายในในวงในก็จะเป็น หนึ่งเก้าส สองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดหนึ่ง หรือบางคนจุดศูนย์จุดหนึ่ง หรือบางคนจุดห้าสิบจุดหนึ่ง อะไรก็ว่ากันไป นี่คือระบบที่จองไว้เป็น IP วงใน จะไม่เจอใน IP วงนอกอะไรแบบนั้น มันก็ค่อนข้างซับซ้อนอ่ะ เพราะฉะนั้นถ้าจะอธิบายให้คร่าวๆเนี่ยก็คือว่าในโลกนี้เนี่ยถ้าใช้ ไอ พี วี สี่ จริงๆแล้ว ไอ พี วี สี่ มีชุดตัวเลขให้ใช้เพียง สี่พัน ล้านเลข IP ให้เราได้ใช้ แล้ว สี่พัน ล้านเลขเนี่ยยังไม่ได้หักลบเลขที่ถูกจองไว้ เลขที่ถูกจองเพื่อเป็น IP ส่วนตัวเห็นไหมอย่างเงี้ย หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดหนึ่ง เนี่ย อันนี้จองนะฮะ ถ้าเลขบนสาธารณะจะไม่เห็นตัวนี้ เพราะตัวนี้เนี่ยถูกจองไว้แล้ว รวมถึงจองสำหรับอย่างอื่น จองสำหรับการวิจัย จองสำหรับบริษัทองค์กรที่จะใช้แบบวงในหรืออะไรแบบนั้น กลายเป็นว่าถ้าสมมติเหลือใช้จริงๆ น่าจะเหลือใช้ประมาณ สามพัน ล้าน สามพัน กว่าล้านอะไรแบบนั้น ซึ่งคุณคิดดูถ้ามี IP ให้ใช้แค่ สามพัน กว่าล้าน โลกเราเนี่ยตอนนี้มีประชากรเกือบเกือบ แปดพัน ล้านคน สามพัน กว่าล้านมันไม่พอใช้ อะไรแบบนี้ถึงเป็นต้นเหตุที่ว่า ไอ พี วี สี่ มันเต็มมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด แล้ว แล้วก็ไม่ได้ปล่อยเพิ่มให้ใช้เพราะมันตันแล้วต้องจองไว้ส่วนหนึ่งด้วยอะไรแบบนั้น ถึงต้องมี ไอ พี วี หก แล้ว ไอ พี วี หก มันยาวเกิน ไอ พี วี หก ก็ยากจริงๆ มันจะให้แบบอยู่ตัวมันยาก แต่ก่อนหน้านี้มันมีข่าวปลอมนะ เมื่อ สองสาม ปีก่อนผมเคยอธิบายไปแล้วว่ามันมีจีนที่ออกมาให้ข่าวปลอมใช้บล็อกเกอร์จีนจ้างในไทยเนี่ยให้ข่าวปลอมให้กับคนไทยว่าจีนมี ไอ พี วี เก้า แล้วโดนสกัดขาบ้าบอ คือ ไอ พี วี เก้า ไม่มีนะฮะ เอาแค่ ไอ พี วี หก อ่ะ คุณใช้ยังไงก็ไม่หมด ใช้หมดอีกกี่ชาติก็ไม่หมด เพราะมันเยอะมาก ถ้าแบบเก่า ไอ พี วี สี่ เนี่ยก็คือใช้ สามสิบสอง บิต แต่แบบใหม่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด บิตนะ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด บิตนี่คือใช้ไม่หมดใช้ได้แบบ เห็นบางคนเขาเรียกกันว่าให้นับเม็ดทรายทั้งโลกยังได้เลยอะ เพราะฉะนั้นอย่าไปเชื่อ ไอ พี วี เก้า นะฮะ แต่ถ้าใครอยากศึกษาก็ลองไปศึกษาเรื่องพวกนี้เพิ่ม มันก็น่าศึกษาเป็นเรื่องที่น่าค้นหามาก ก็เลยอธิบายให้ทุกคนเข้าใจคร่าวๆว่าถ้าจะให้บล็อก IP ไม่ได้หรอก แต่คือจะบล็อกกับเครือข่ายอะไรแบบนั้น แล้วก็วิธีระวังตัวก็แบบใช้ วี พี เอ็น เพื่อระวังตัว การใช้โทรศัพท์เน็ตผ่านมือถืออะไรแบบนั้นก็ว่ากันไป ทั้งหมดก็ประมาณนี้ วันนี้ผมก็ต้องขอชิ่งไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ